สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูการใช้งานของพัดลมขนาดใหญ่อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็เป็นการนำพัดลมนั้นมาติดตั้งเข้ากับนั่งร้าน เพื่อที่จะส่งลมเย็นเข้าไปในพื้นที่ ของการทำงานหรือพื้นที่สำหรับ จัดคอนเสิร์ตหรือมีคนเยอะๆมาประชุมสัมมนากลางแจ้งนะครับ งานบันเทิงต่างๆวิธีก็ง่ายๆครับก็นำนั่งร้านมากางนะครับ แล้วก็นำพัดลมไปติดตั้งบน ให้เหนือศีรษะนะครับลมเนี่ยจะเป่าไปได้50เมตรนะครับ ถ้าหากว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีลมปะทะเนี่ย ระยะหวังผลเนี่ยจะประมาณ50เมตรเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพัดลมที่ เป่าลมได้ไกลครับ ระดับนี้นะครับลมก็จะพัดเลยศีรษะไปแล้วนะครับ ก็จะทำให้สุภาพสตรีผมไม่ยุ่งเท่าไหร่ ง่ายๆครับเสียบปลั๊ก ใช้ได้แล้วนะครับมีสายไฟก็เสียบปลั๊กเข้ามาซึ่งตามงานต่างๆเขาก็จะมีการเดินไฟมาอยู่แล้วนะครับ ก็เอาไปใช้สำหรับงานต่างๆได้นะครับ คิดว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหากท่านใด ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้หรือไลน์มาสอบถามก็ได้ครับยินดีให้ข้อมูลต่างๆนะครับขอบพระคุณครับ